5 ธันวาคม 2564 วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศ
เจริญพรคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านลานแหลมทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สบายกันดีหรือเปล่า อยากมาโรงเรียนหรือยัง <laughs> นะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมละ นะอีกไม่นานนักเรียนก็จะได้มาเรียนกันที่โรงเรียนละก็ได้พบปะคุณครูพบปะเพื่อนๆกลับมาใช้ชีวิตกัน โดยปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อย่าประมาทก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็เอาเป็นว่าถ้าเปิดเทอมแล้วก็อย่าประมาทก็คงต้อง ใส่แมสก็ต้องมีมาตรการ กันอยู่เหมือนเดิม สำหรับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวาคม ใกล้จะสิ้นปี 2564 ขึ้นปีใหม่ 2565 ช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็มีวันสำคัญของพวกเราทุกๆคน ของพวกเราประชาชนชาวไทย เป็นวันที่เราต้องคิดถึงนะ คิดถึงพ่อ คิดถึงชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัชกาลที่ 9 ของเรา เพราะว่า วันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชหรือรัชกาลที่ 9 ที่เรารู้จักกันดี พระองค์นั้นทรงมีพระคุณอันประเสริฐ ต่อพวกเราประชาชนชาวไทยเอาไว้อย่างมากมาย รอบด้านทุกประการไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมทรัพยากรภูมิอากาศเกษตรกรรม หลายๆอย่างพระองค์เนี่ย ทรงทำพระราชกรณียกิจให้เรา ให้พวกเราประชาชนชาวไทยเนี่ย ได้มีความสุขสบาย อยู่อย่างมีกินมีใช้ อยู่อย่างเป็นคนไทยเรา ทุกๆวันนี้ ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้น นักเรียนที่ อายุยังน้อยๆอยู่ อาจจะ ไม่รู้ทั่วถึงคุณงามความดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะแต่ว่าก็ ให้จดจำพระองค์ท่านเอาไว้ในดวงจิตดวงใจว่าพระองค์เนี่ย ได้ บูรณาการ ได้ประกอบคุณงามความดีต่างๆเอาไว้ให้กับประเทศชาติไว้อย่างมากมาย ตอนนี้รัชกาลที่10ก็มาสานต่อพระกรณียกิจของท่าน ก็ ถือว่า สืบสานงานของพ่อต่อ พวกเราคนไทยก็ต้องสืบสานงานของพ่อเดินตามรอยเท้าของพ่อเช่นเดียวกัน สำนึกในบุญคุณโดยการประพฤติ ตนเนี่ยเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ ดีต่อสังคมไม่ทำให้ตนเอง บ้านสังคมเดือดร้อนก็เป็นการตอบแทนพระคุณของแผ่นดินในทางหนึ่ง และประการที่สองก็เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จงถือโอกาสนี้แหละ นะ สำนึกบุญคุณของพ่อเราของบิดาเราที่อยู่ในบ้านด้วย นะ ก็นำดอกไม้ นะไปกราบเท้าพ่อสักครั้งหนึ่ง ให้พ่อเราได้ชื่นใจ นะ หรือไม่ถ้าอายก็พ่อกลับบ้านมาเอาน้ำเย็นๆไปให้พ่อดื่มสักแก้วหนึ่ง นะบอกรักพ่อสักนิดหนึ่งเท่านี้นะอาจารย์เชื่อว่าพ่อเราเนี่ยก็จะมีความสุขอย่างมากมาย นะ ส่วนประการที่สาม นะก็เป็นวันชาติ ด้วย วันชาติเนี่ย ก็มีความสำคัญเพราะว่า เกี่ยวกับก็เป็นวันชาติไทยนั่นแหละนะ ก็ให้เรารู้ว่าเป็นพวกเราเนี่ยเกิด ใช้ชีวิต และเติบโตทำมาหากินบนพื้นแผ่นดินไทยก็ต้องสำนึกในบุญคุณของประเทศชาติโดยการที่ประดับประดาธงชาติ ไว้ตามบ้านเมืองแต่ที่สำคัญที่สุด ประพฤติตน ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน นะหรือไม่เราก็เป็นจิตอาสาทำคุณงามความดีให้กับสังคม ช่วยเก็บขยะ ช่วย ทำความสะอาดถนน ช่วย อะไรก็ตาม ที่ทำให้สังคมเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการตอบแทนพระคุณชาติด้วยในอีกทางหนึ่ง เอาละเวลาใกล้จะหมดแล้ววันนี้อาจารย์ก็ขอฝาก เกี่ยวกับวัน ชาติ วันที่5ธันวาคมเอาไว้ด้วยให้นักเรียนได้สำนึกในบุญคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สำนึกในบุญคุณของพ่อของตนเองสำนึกในบุญคุณของชาติอาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแต่เท่านี้เจริญพร